และแล้วเพลงของน้องอ๊ะอายสกุณพรก็ทำการคลอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องคะสำหรับเพลงใหม่นั่นเอง ถือว่าเป็นเพลงที่แบบว่าจะมาในอารมณ์เศร้า หรือมาในอารมณ์ที่แบบว่าไม่เศร้า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะ ทางอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ค่ะ บอกมาแล้วเผยมาแล้วสำหรับชื่อเพลงอ่าหลังจากที่มีการอุบอิบกันมานานเนาะเพราะว่าครั้งแรกนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวเอาโพสให้ดู อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ค่ะ ออกมาโพสต์ทำให้แฟนคลับสงสัยว่า เอ้า เพลงใหม่อาสุรพรชื่อเพลงอะไรกันนะนะพี่น้องคะเพราะว่าวัง ประมาณหมู่บ้านนะคะ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ค่ะพี่น้องคะออกมาโพสต์บอกว่า เพลงใหม่น้องอายสกุณพรแต่งเสร็จแล้วรอติดตามครับวาสันพี่น้องคะแล้วคือล่าสุดนี้นะคะ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาค่ะพี่น้องคะอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ออกมาเผยชื่อเพลง ออกมาพูดถึงเรื่องราวของน้องอายสกุณพร ในเรื่องราวที่อ่าทางได้แต่งเพลงให้น้องอะเนาะบอกว่าเพลงนี้คือแบบโอ้โหมันสุดยอดมาก มันม่วนแฮงเพิ่นบางสี่พี่น้องเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ค่ะ ออกมาโพสต์อีกรอบ บอกว่า เพลงของน้องอายสุนพรคือเป็นเพลงนี้นะครับ เอิ้นขวัญให้อาย เนี่ยพี่น้อง เพลงที่สามครั้งแรกในชีวิตของอายสุนพร เพลงซื้อว่าเอิ้นขวัญมาให้อาย นักแต่งเพลงอาจารย์แต่งเพลงโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์คนเก่าคนเดิมที่แต่งเพลงไปก่อนนั้นคือเพลงใจเสาบนเกาะนาคีที่ยอดวิวตอนนี้คือสามล้านกว่าๆแล้วนั่นเองแล้วล่าสุดนี้เพลงเอิ้นขวัญมาให้อายก็ต้องรอชมรอดูพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวโหขับร้องโดยอาอายสกุณพรเขียนแต่งเพลงโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่า ขอบพระคุณพี่บอสนูนะคะพร้อมกับแท็กบอสนูนั่นเองโอ้โหแฟนคลับแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตาเราบอกว่ารอปั่นวิวค่ะรอมากๆรอ cover แล้วครับรอ cover แล้วครับรอแบบสารพัดรอในการที่อยากเห็น เพลงใหม่อีหลานั่นเองแล้วแฟนคลับแต่ละคนบอกว่าเพลงใหม่ออกมานี้แน่นอนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเหมือนเดิมเพิ่นมาพี่น้องคะแล้วทีนี้นะคะ ทางอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะได้ไปคุยอ่าพี่น้องคะได้ไปคุยกับอ่าผู้จัดการหมอลำแฟนคลับนั่นแหละแฟนอ่า เป็นเพจเนาะผู้จัดการผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ ดอท คอม นะคะได้ออกมาคุยออกมาคอมเมนต์ออกมาอ่าบอกข้อความกันเนาะบอกว่าเนี่ยแม่นยังอีกแต่เศร้าเขาบ่ทันหุงอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะพี่น้องคะคนลุกเพลงใหม่อาอายสกุณาพรศิลปินโดยเนี่ยค่ะอายสุนพรเนาะเพิ่นบอกว่าอยากจะบอกอยากจะบอกว่าเพลงอายสุนพรเพราะมากแล้วก็รอบอสนกฟังแต่พี่นุกคือฟังแล้วบอกว่ามวลแห้งเออเพลงนี้คือ บอสชอบมากๆเลยอ่าบิ๊กชอบมากนั่นเองพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะเป็นคอมเมนต์ที่พูดคุยกับผู้จัดการใหญ่นั่นเองบอกว่าโอ้โหเพลงนี้คือแบบว่าบอกได้เลยว่าชอบจริงๆผู้แต่งผู้โดยผู้แต่งนะบอกว่าเออชอบจริงๆเพลงมัน เพลงมันม่วนแต่เราก็ต้องรอชมกันว่าจะออกมาทำนองยังไงจะออกมาแนวไหนนั่นเองแต่ว่าสองพ่อพี่น้องคะคิดว่า น่าจะเป็นเพลงสไตล์อ่า อ่าเศร้าๆไหมสไตล์เศร้าอารมณ์แบบร้องร้องแบบ ไม่ได้แบบมีท่อนจังหวะสนุกอ่ะคิดว่าน่าจะแบบนั้นเพราะว่าคำว่าอันเอิญขวัญในอายเนี่ยซื้อเพลงเนี่ยก็คือว่ามันแบบคือจังชื่อแบบอกหักจังสี่บอกพี่น้องบอกเออนี่แหละเนาะเพลงใหม่อีหละเอิญขวัญให้อาย ต้องรอดูพี่น้องคะคิดว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่านักอาจารย์แต่งเพลงก็สุดยอดแล้วเนาะอาจารย์วิภาวรินทร์ก็คือใครๆก็รู้จักแล้วทั้งการขับร้องโดยน้องอาสุนพรแล้ว เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ยต่างรอกันเยอะแยะมากมายเนี่ยพี่น้องคะแฟนคลับแต่ละคนแชร์ไปในกลุ่มมาบอกว่าโอ้โหมาแล้วสำหรับเพลงใหม่อีหล่ารอปั่นวิวกันทุกคนเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยนี่ค่ะแค่ชื่อเพลงก็ปังแล้วค่ะรอฟังอยู่นะคะแฟนคลับบอกโอ้พี่น้องคะ อย่างนี้ต้องรอต้องรอฟังรอชมอ่าชื่อเพลงมาแล้วค่ะแม่แม่ค่ะรอปั่นวิวค่ะเพลงใหม่อีหล่ามาแล้วรอติดตามกันนะคะคุณนะโอ้โหปาดปาดปังคักเด้อลูกอีหล่าหน่อยคนเก่ง เอิญขวัญให้อายอาอายสกุณาพรอันนี้คือแม่ปามคนงามนะคะได้ทำการแชร์เออเอิญขวัญให้อายว้าวแค่ชื่อเพลงกับเป็นตะมวนแล้วเราติดตามค่ะมาแล้วค่ะเพลงใหม่อายสุนพรอ่าเบิ่งซื้อเพลงปังแน่นอนเลยจริงๆแฟนคลับร้อยทั้งร้อยบอกว่าแค่ดูชื่อเพลงก็ปังอยู่แล้วอะรอติดตามเลยรอเชียร์มากๆรอปั่นวิวรอ support รอทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องคะถึงเรื่องเล่าเถอะว่า เฮ้ยพี่น้องยามใดเดือนใดสิเด ออกทางอ่าแผ่แพร่เผยแพร่เนาะให้เราได้เห็นกันประมาณน่าจะ คิดว่าน่าจะไม่นานหรอกพี่น้องคะว่าชื่อเพลงก็แต่งเสร็จแล้วเหลือแค่ให้น้องไปฝึกหัดในการร้องและก็แสดง เอ็ม วี เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าอาสุนพรคือค่ายเป็นหนึ่งคือเอาอยู่มากๆเลยไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรลงไปคนให้การตอบรับคนให้การเข้ามาสนใจในคลิปในค่ายเป็นเยอะๆแบบเยอะจริงๆเพราะว่าคือจังวัดนุบอกพี่น้องคะว่าเออตั้งแต่ที่เอาเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีลงคือแบบอาอายสุนพรเพลงนี้คือสร้างประวัติศาสตร์มากสร้างประวัติศาสตร์ที่แบบว่าค่ายเป็นหนึ่งคือยังไม่เคยยังไม่เคยเป็นยังไม่เคยมีในเมื่อที่แบบว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหนึ่งวันสองอ่าประมาณว่าแบบหนึ่งล้านหนึ่งวันสองสองวัดสองล้านวิวหรือล้านวิวอะไรทำนองนี้คือแบบเออเพิ่นกระตกใจในเรื่องเล่านี่แล้วก็เนี่ยค่ะสมการรอคอยแล้วเนาะสำหรับเพลงใหม่ของอีหลากับอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังนั่นเองค่ะยังก็ต้องรอชมติดตามต่อไปค่ะพี่น้องค่ะว่าจะออกมาปล่อย teaser ให้เราเห็นวันไหน ปล่อยถอดทุกข์ให้เราได้เห็นมือใดนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องรอชมรอติดตามค่ะ เชื่อว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะสำหรับอาจารย์นักแต่งเพลงท่านนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวครั้งเราเพียงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมาเบรกข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ